โจไทไปครั้งนี้ฉันให้นายรับผิดชอบทีมสมาชิกทีมสำรวจลับ30คนน่าจะพอแล้วใช่ไหมน่าจะพอแล้วครับแต่ว่ากลไกพิเศษที่ทำให้คืนชีพไม่ได้นั้น สำนักงานกลางเตรียมการรับมือไว้แล้วทางเราจะให้กำไลหยกชีวิตกับพวกนายคนละอัน กำไลหยกชีวิต ไอเทมล้ำค่าขนาดนี้ขอบคุณมากครับฝากด้วยนะถ้าไม่ใช่เพราะไม่ว่างฉันก็อยากจะไปฆ่ามันด้วยมือของตัวเองจริงๆจะได้ยืดเส้นยืดสายสักหน่อยกระดูกกระเดี่ยวติดขัดไปหมดแล้ว มังกรดำตัวนั้นคงตกไม่ถึงมือของพวกนายหรอก หาคุณหนูใหญ่มาได้ยังไงครับ คุณหนูใหญ่อยู่ตรงนี้แล้วยังไม่รีบต้อนรับอีกอย่างนั้นเหรอลั่วหลิงเอ๋ออาชีพนักฝึกอสูรระดับ130ลูกสาวของผู้นำศาลาพอวิเดน ผมไม่รู้ว่าคุณหนูจะมาเลยไม่ได้เตรียมการต้อนรับรอไว้ขออภัยด้วยครับลุกขึ้นเถอะฉันก็ไม่ได้บอกใครไว้ก่อนว่าจะมาแล้วพวกนายก็ไม่ต้องเอาไปบอกใครล่ะ คุณหนูกำลังจะนั่ง นับตั้งแต่วินาทีนี้ถ้าฉันไม่อนุญาตใครก็ห้ามเข้าป้อมปราการมังกรดำฉันจะเป็นคนปราบพยศมังกรตัวนี้เองนี่เป็นความต้องการของท่านผู้นำหรือเปล่าครับ ทำไมงั้นหรอถ้าเกิดไม่ใช่ความต้องการของคุณพ่อนายจะขัดฉันหรือยังไง ไม่ครับผมจะสั่งการลงไปเดี๋ยวนี้ พูดเรื่องแบบนี้ค่อยดีหน่อยเตรียมข้อมูลมังกรดำไว้ให้ฉันด้วยแล้วก็จัดห้องให้ฉันด้วยนะฉันอยากพักผ่อนแล้วครับ ไม่คิดเลยว่าจู่ๆคุณหนูใหญ่จะมาผิดแผนหมดเลยนั่นคือลูกสาวท่านผู้นำอัจฉริยะของกิลด์นักฝึกสัตว์อสูรโลกอายุที่น้อยที่สุดคนนั้น ใช่แล้วกิลด์ที่เป็นองค์กรระดับเดียวกันกับพันธมิตรนั่นแหละพวกเขาคอยรวบรวมอสูรที่หายากหลากหลายชนิดทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นบอสของดันเจี้ยนหรือเป็นสัตว์ประหลาดชั้นสูงในป่าก็เป็นเป้าหมายให้ล่าของพวกเขาทั้งหมดคุณหนูใหญ่อายุแค่นี้ก็ได้เข้ากิลด์นั้นพรสวรรค์ระดับที่เฟ้นหาทั่วหลงเซี่ยก็ยังไม่มีใครเทียบได้เลย ครั้งนี้ที่คุณหนูใหญ่แอบมาน่าจะเป็นเพราะต้องการปราบพยศมังกรดำตัวนั้นก่อนนักฝึกอสูรคนอื่นถ้าทำสำเร็จคุณหนูใหญ่จะกลายเป็นนักฝึกอสูรอันดับต้นๆของประเทศแล้วอิทธิพลของศาลาพอวิเดนก็จะก้าวหน้าขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง ดังนั้นอย่าได้คิดขัดใจเธอพอถึงเวลาแค่ตามคุณหนูใหญ่ไปแล้วเราฟังคำสั่งก็พอแล้วโดยเฉพาะตอนเจอมังกรดำให้คุณหนูใหญ่เป็นคนจัดการไม่ต้องเข้าไปยุ่งไม่ต้องแทรกแซงเข้าใจนะเข้าใจครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะไปเตรียมไกด์ไลน์ข้อมูลพื้นฐานมังกรยักษ์ให้คุณหนูใหญ่คนอย่างพวกเราจะเอาอะไรไปกล้าขัดใจลูกสาวท่านผู้นำล่ะครับโถ่เอ้ย ว่าไงนะมีคนซื้อไปแล้วอย่างนั้นเหรอแถมคนซื้อก็คือซูหยางเฮ้อทำไมต้องเป็นไอเวรนี่ตลอดเลยมันจงใจกวนตีนอย่างนั้นหรือยังไง บังเอิญมั้งเรื่องที่คุณหนูใหญ่มาวันนี้เขาก็ไม่รู้นี่นาแต่ระดับต้นๆอย่างเขาทำไมถึงได้สนใจมังกรยักษ์กันล่ะแล้วจะเอายังไงดีล่ะขอให้เขาเอามาคืนได้ไหม ไม่ได้ ถึงจะเป็นของสำคัญ แต่ก็อย่ามีปัญหากับแขก VIP ของวิหารเทพดีกว่านะ น่าจะมีข้อมูลมังกรยักษ์เวอร์ชั่นอื่นอยู่นะ ไปหาดูไป ครับ บ้านของซูหยาง guideline ข้อมูลพื้นฐานของมังกรยักษ์เล่มหนึ่งตั้ง5,100,000เหรียญทอง ราคาฟันกำไรเล็กขนาดนี้ หวังว่าข้อมูลที่ให้มาจะคุ้มค่านะ มังกรแดง มังกรขาว นี่ไงมังกรดำ มังกรดำ เผ่าพันธุ์มังกรยักษ์ ลักษณะนิสัย โหดร้ายกระหายเลือด ตารางแสดงพลังของมังกรดำแต่ละช่วงวัย ระยะตัวอ่อน ระดับเพชร ระยะแรกเติบโต ระดับดาวประกาย ระยะก่อนเติบโต ระดับจันทร์สว่าง ระยะเติบโต ระดับอาทิตย์โชติช่วง พรสวรรค์เผ่าพันธุ์ที่ทราบแล้ว การเสริมความแข็งแกร่ง การควบคุมเพลิงทมิฬ อำนาจมังกรยักษ์ แปลกแฮะ ทำไมถึงไม่พูดถึงพรสวรรค์ลดความเสียหาย 80% ของบอสล่ะ มืออาชีพระดับศาลาพอวิเดนไม่น่าจะพลาดเรื่องแค่นี้สิ หรือว่าทีมสำรวจลับดูข้อมูลของปีกแห่งเพลิงทมิฬไม่ได้ เหมือนตอนที่เราเจอไอตัวสัตว์ประหลาดเขมือบชิ้นเนื้อในเทือกเขานั้น อาจจะขึ้นเป็นเครื่องหมายคำถามเหมือนกันก็ได้นะ บันทึกในการสำรวจ อาณาเขตลับมังกรดำที่ถูกค้นพบในหลงเซี่ย เคลียร์แล้วส่วนตะวันตกเฉียงเหนือ ลั่วเสี่ยว ขอบเขตเมืองอันเป่ย ถ้ำหลงหยิน มังกรดำระยะตัวอ่อน ดันเจี้ยนความยากระดับเพชร เคลียร์แล้วโซนกลาง เย่มู่ ขอบเขตเมืองหลิงเจียง เทือกเขามังกร มังกรดำระยะแรกเติบโต ดันเจี้ยนความยากระดับจันทร์สว่าง ยังไม่เคลียร์ โซนตะวันออกเฉียงใต้ หยงเฟิง เมืองเทียนหลิง ป้อมปราการมังกรดำ มังกรดำระยะแรกเติบโต ดันเจี้ยนความยากระดับดาวประกาย ทั้งประเทศมังกรดำที่ค้นพบตอนนี้มีแค่ 3 ตัว ที่เหลืออีก 2 ตัวเคลียร์หมดแล้ว เหลือแค่ตัวที่เราแทนงานที่ยังฆ่าไม่ได้ เดี๋ยวนะ ข้อมูลของมังกรดำตัวนี้ผิดหรือเปล่านะ ระยะแรกเติบโตเป็นความยากระดับดาวประกายไม่ใช่หรอ ทำไมถึงเป็นระดับจันทร์สว่างล่ะ ไหนดูข้อมูลให้ละเอียดสิ บันทึกการพิชิตเทือกเขามังกร เนื่องจากเป็นดันเจี้ยนความยากระดับจันทร์สว่าง แรกเริ่มจึงคิดว่ามังกรตัวนี้คือระยะก่อนเติบโต แต่หลังจากสังหารสำเร็จ วิเคราะห์จากหัวใจมังกรแล้วได้ระบุว่าเป็นระยะแรกเติบโต เมื่อพิจารณาไอเทมทำการวิจัยต่อ ได้ผลสรุปว่ามันกินชิ้นเนื้อเน่าที่ไม่รู้จักเข้าไปทำให้พลังเพิ่มขึ้น หมายเหตุชิ้นเนื้อเน่าที่ไม่รู้จักศาลาพวิเดนยินดีจ่ายค่าตอบแทนอย่างงามสำหรับไอเทมประเภทนี้ เนื้อก้อนนั้นใช้แบบนี้ได้ด้วยอย่างนั้นเหรอ แต่เจอทองแท้ๆเลยเรา ศาลาพอวิเดนเขียนไว้ตัวใหญ่เบ้อเร่อว่ายินดีจ่ายค่าตอบแทนอย่างงาม หมายความว่ามูลค่าของมันมากพอที่จะทำให้ศาลาพอวิเดนไม่กลัวคนอัพราคาเลย ที่สำคัญที่สุดคือถ้าเราให้มังกรดำกินชิ้นเนื้อนี่เข้าไปก็อัพพลังเป็นระดับจันทร์สว่างได้เลย อาชีพ turn 5จะมาสักกี่สิบคนก็ไม่ต้องกลัวแล้ว หลังเติมน้ำมันก๊อกนี้ระดับของเราก็น่าจะเลื่อนขึ้นถึง turn 4ดูเดือดชะมัดเลย แต่หลังจากนั้นต่อไปคงเล่นแบบเดิมไม่ได้แล้วศาลาพอวิเดนไม่ใช่ไอ้พวกโง่ เสียเปรียบขนาดนั้นจะกลับมาอีกเรื่อยๆก็ไม่ใช่เรื่อง อีกอย่างก็ถึงเวลาฆ่ามังกรดำแล้ว ความจริงก็เพราะมันทำให้ชีวิตของเราง่ายขนาดนี้ ต้องฆ่าทิ้งก็แอบเสียใจแฮะ บอสที่เคยถูกแทนงานหลัง host สังหารจะกลายเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาผู้ซื่อสัตย์ 100% ของ host ฮะ ว่ายังไงนะ เรื่องจริงไหมเนี่ย คือฉันจะได้มังกรดำมาเป็นสัตว์เลี้ยงเหรอ ถูกต้องแล้ว นี่เป็นการดำเนินการปกติ ขอความกรุณา host อย่าตื่นเต้นเกิน จะไม่ให้ตื่นเต้นได้ยังไงนั่นมันมังกรยักษ์เลยนะเฮ้ย ทั้งอำนาจความแข็งแกร่ง ชื่อเสียง ต่อให้เป็นกิลด์ระดับ SSS อย่างกิลด์นักฝึกอสูรโลกก็ยังไม่มีใครปราบพยศมังกรมาเป็นสัตว์เลี้ยงได้เลยนะ ถ้าตอนที่ฉันสู้แล้วจู่ๆอัญเชิญมังกรยักษ์ออกมาคนที่ได้เห็นจะอึ้งขนาดไหนกันนะ แต่คุณสมบัติของเราต่อให้มีหัวใจผู้พิชิตมังกรก็ยังฆ่ามังกรดำไม่ได้ ต้องรออีกนานแค่ไหนกันเนี่ย อีกอย่างหนึ่งสมมุติถ้าเกิดมีคนมาตัดหน้าก่อนก็จบกันนะ พอลองคิดดูดีๆ ตอนนี้เราพึ่งพาการแทนงานบอสเป็นหลัก ถ้าไม่มีคนมาท้าทายเลยในช่วงหนึ่งความเร็วในการเลื่อนระดับก็ลดลง แถมด้วยความที่ระดับไม่สูงก็เสียค่าประสบการณ์ที่ล้นออกไปเปล่าๆตั้งเยอะ เห็นตัวเลขทีก็แทบกระอักเลือดเลย ดูเหมือนจะต้องรีบ up level แล้ว ไปป่าระดับสูงหรือ dungeon ดีนะ เหอแชทกลุ่มนี้
หัวหน้าหลินลาเล่
วันนี้บ่าย 3ตรงเจอกันที่ป่ายักษ์ เตรียมลงดัน ใครรับทราบแล้วตอบกลับด้วยนะ
มู่หลงเสี่ยว
จ้า
อันหยู
รับทราบ
ซูเหยียน
โอเค ป่ายักษ์ก็เป็นอาณาเขตลับระดับเพชรนี่ กำลังจะนอนก็มีคนเอาหมอนมายื่นให้ โอกาสดีแบบนี้จะทิ้งได้ไงกันเล่า ซูหยาง รับทราบ โห เอ๋
อันหยู
ว้าว สุดหล่อตอบด้วย มาเลยจ้ะ เดี๋ยวพี่ปกป้องเอง
ซูเหยียน
อะแฮมอะแฮม อันหยู รักษาภาพลักษณ์ผู้จัดการด้วย
ซูเหยียน
เห็นว่าเสียวๆอย่างนั้นอย่างนี้ ทำไมฉันรู้สึกว่าเธอนั่นแหละ ที่ใจไม่บริสุทธิ์เลย
อันหยู
อย่ามาใส่ร้ายกันนะ ฉันเห็นเขาเป็นเหมือนน้องชายแท้ๆ แค่คนละพ่อแล้วก็คนละแม่ด้วย ไม่ได้คิดอะไรสักหน่อยนี่
หลี่มู่จือ
เอิมไม่ได้คิด ไม่ได้คิดอะไรเลย
อันหยู
เงียบหน้า เฮ้อเอาอีกแล้ว
หลินละเล่
ซูหยาง แน่ใจนะว่าจะไปอาณาเขตลับระดับเพชรกับพวกเราน่ะ ฉันว่าสำหรับนายมันอาจจะเสี่ยงเกินไปนะ
ซูหยาง
แน่ใจมาก ผมจะนำหน้าไปก่อน ค่อยๆตามกันก็ได้นะ
วิหารเทพเทิร์นอาชีพ
เออทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะหัวหน้า อุตส่าห์ได้กลับมาเป็นระดับ 99 แล้ว เมื่อกี้ไปรับภารกิจ turn อาชีพ turn 5 มา จุดหมายดันเป็นป่ายักษ์น่ะสิ เออหา ป่ายักษ์มันไม่ได้ยากน้อยไปกว่าป้อมปราการมังกรดำเลยนะ ระดับของพวกเราตอนนี้ยังไม่ไหวมั้ง
หลี่ตันระดับ 88 อาชีพนักรบโล่แสงศักดิ์สิทธิ์ เฉียนหยวน ระดับ 89 อาชีพอัศวินบำบัดศักดิ์สิทธิ์ เจ้าหมิง ระดับ 90 อาชีพมือธนูพายุคลั่ง
เออ ได้ยินว่าคนของฮิดเดนคาวเตรียมบุกป่ายักษ์ละ สงสัยตั๋วเข้าการทดสอบอาณาเขตลับปีนี้ต้องยกให้เป็นของยายพวกนั้นไปก่อน ถ้าอย่างนั้นเราก็จะต่างชั้นกันมากขึ้นเรื่อยๆนะสิ ไม่แน่หรอก ยังมีวิธีที่เราจะหยุดไม่ให้ฮิดเดนคราวแย่งตั๋วไปได้ เออหัวหน้าอย่าบอกนะว่า ในเมื่อฉันไม่มีสิทธิ์ไป จะยังมีอะไรให้กังวลอีกเล่าฆ่าทิ้งซะ ให้พวกมันได้สัมผัสรสชาติความสิ้นหวังเหมือนพวกเราบ้าง ฮ่าฮ่าฮ่า